สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon by Bua นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเหรียญโปรยทานนะคะ เป็นดอกกุหลาบลายเบสิกอีกเช่นเคยนะคะ แบบนี้เลย เป็นลายน่ารักทำง่ายนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะทำไว้ใส่เหรียญทีหลังอีกเช่นเคยนะคะ แบบนี้ อุปกรณ์นะคะก็จะมีกรรไกรนะคะ มีแหนบ มีเหรียญนะคะ ส่วนริบบิ้นที่ใช้ทำนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ สีของริบบิ้นก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ เราจะตัดริบบิ้นมา2สีลักษณะนี้นะคะ แบบนี้ ริบบิ้นที่ใช้ทำตัวนี้จะเป็นริบบิ้นตาระฆังเบอร์2นะคะ แบบนี้นะคะ เส้นยาวนะคะ เราจะตัดริบบิ้นมา4เส้นนะคะ ตัดความยาวอยู่ที่ 35 เซนติเมตรค่ะ ตัดปลายแหลมทั้ง2ด้านแบบนี้ จากนั้นให้เพื่อนๆพับริบบิ้นนะคะ ลงมา 10 เซนติเมตรนะคะ ตรงนี้นะคะ รีดรอยพับให้เป็นรอยนะคะ ตรงนี้ แบบนี้ค่ะ เราจะได้ลักษณะนี้ ส่วนริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ เราจะตัดริบบิ้นมา4เส้นค่ะ ตัดความยาวอยู่ที่ 15 เซนติเมตรนะคะ แบบนี้ ตัดปลายแหลม1ด้านค่ะ จากนั้นเรามาขึ้นฐานกันเลยนะคะ เราจะเอาริบบิ้นด้านที่สั้นไว้ด้านล่างค่ะ เอาริบบิ้นด้านที่ยาวไว้ด้านบนนะคะ ริบบิ้นเส้นที่1ค่ะ เส้นที่2คล้องเส้นที่1ค่ะ เส้นที่3คล้องเส้นที่2นะคะ แบบนี้ เส้นที่4ให้เพื่อนนำริบบิ้นนะคะ สอดเข้าห่วงที่1นะคะ ตรงนี้ ดึงออกมานะคะ แบบนี้ จับแบบนี้ค่ะ แล้วก็ล้วงเอาริบบิ้นเส้นที่3เข้าไปในห่วงนะคะ แบบนี้ เพื่อนๆก็ดึงให้กระชับนะคะ แบบนี้ เพื่อนๆที่จะใส่เหรียญพร้อมเลยก็ให้นำเหรียญมาวางในขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ แบบนี้ค่ะ หรือจะทำไว้ใส่เหรียญทีหลังก็ได้นะคะ พอเราได้แบบนี้นะคะ เราก็จะพับริบบิ้นเส้นยาวด้านล่างขึ้นมาค่ะ ด้านซ้ายนะคะ พับลงมา ด้านบน พับลงมาด้านล่างค่ะ ด้านขวามือนะคะ สอดตรงนี้ จากนั้นดึงให้กระชับนะคะ รีดมุมให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้ พอเราได้แบบนี้นะคะ ให้เพื่อนสอดเก็บริบบิ้น เส้นสั้นทั้ง4เส้นเลยนะคะ สอดนะคะ แบบนี้ด้านล่างนะคะ สอดเข้าไปในช่องตรงนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นโผล่นะคะ สอดทั้ง4เส้นเลยนะคะ จากนั้นก็ดึงนะคะ ดึงให้กระชับรีดมุมตรงนี้ให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้ พอเราได้แบบนี้นะคะ ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมาแบบนี้ค่ะ เราก็จะทำมุมด้านข้างของตัวดอกนะคะ ทั้ง4มุมนะคะ ทำเส้นยาวด้านบนตรงนี้ พับริบบิ้นลงมานะคะ แบบนี้ แบบนี้นะคะ แล้วก็สอดนะคะ ตรงนี้เลย เราจะดึงหลวมไว้ลักษณะนี้ค่ะ ยังไม่ดึงแน่นนะคะ เส้นที่2ก็ทำเหมือนเดิมนะคะ สอดมุมนี้ เส้นที่3นะคะ เส้นที่4นะคะ ตรงนี้ เพื่อนๆก็ดึงนะคะ ดึงให้กระชับนะคะ ให้ได้ลักษณะนี้ ดึงทั้ง4เส้นเลยนะคะ ค่อยๆไล่ดึงนะคะ ไม่ดึงแรงนะคะ แบบนี้ค่อยๆไล่ดึงค่ะ จากนั้นก็จัดมุมเขาให้เท่าๆกันนะคะ งั้นเพื่อนไล่ดึงแล้วจัดมุมให้เท่ากันนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้ พอเราได้แบบนี้นะคะ เราก็จะมาหมุนเกสรด้านในกันนะคะ เกสรด้านในตรงนี้ แล้วก็จะจับริบบิ้นขึ้นมาซ้อนกันค่ะ เส้นที่1ค่ะ เส้นที่2ทับเส้นที่1ค่ะ เส้นที่3ทับเส้นที่2นะคะ แบบนี้ เส้นที่4ทับเส้นที่3นะคะ ตรงนี้ แบบนี้ค่ะ ทับซ้อนกันลักษณะนี้นะคะ พอเราได้ลักษณะนี้นะคะ เราก็จะใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะคะ ด้านขวามือพับริบบิ้นลงมานะคะ แบบนี้ พับริบบิ้นลงมาให้เพื่อนๆนะคะ ใช้มือซ้ายประคองหมุนนะคะ ดึงมุมตรงนี้ให้ตึงๆนะคะ ตรงนี้ใช้นิ้วโป้งกดตรงเกสรไว้เบาๆนะคะ ดึงให้แน่นๆนะคะ ตรงนี้ เกสรเราจะได้ไม่เด้งนะคะ ให้เพื่อนกดตรงนี้ดึงมุมตรงนี้ให้ตึงๆนิดนึงค่ะ ดึงแน่นๆนะคะ นิ้วโป้งกดเกสรไว้เบาๆนะคะ เราจะหมุนประมาณ1รอบถึง1รอบครึ่งนะคะ ประมาณ1รอบครึ่งค่ะ ให้เพื่อนกะดูนะคะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ค่ะ ปลายของริบบิ้นก็จะเหลือประมาณนี้ค่ะ แบบนี้ ปล่อยริบบิ้นเส้นด้านบนออกมานะคะ แบบนี้ เส้นที่ยังไม่ทำก็จับนะคะ แบบนี้ทำเส้นนี้ค่ะ เพื่อนๆพับริบบิ้นลงมาลักษณะนี้ สอดตรงนี้ ถ้าเพื่อนๆสอดยากใช้แหนบช่วยดันนะคะ แบบนี้ แล้วก็ดึงนะคะ นิ้วโป้งกดเกสรไว้เบาๆนะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่2ตรงนี้ พับริบบิ้นค่ะ ดึงนะคะ เส้นที่3นะคะ เส้นที่4ค่ะ จากนั้นเพื่อนๆก็ใช้นิ้วโป้งกดเกสรนะคะ แล้วก็ไล่ดึงนะคะ ให้กระชับนะคะ ค่อยๆไล่ดึงค่ะ เราจะได้เกสรประมาณนี้ค่ะ แบบนี้ พอเราได้แบบนี้เราก็จะนำริบบิ้นเส้นสั้นที่เราตัดไว้นะคะ มาสอดตรงมุมนี้ค่ะ ตรงนี้ตามแนวริบบิ้นเลยนะคะ ปลายของริบบิ้นนะคะ จะมาชนกับมุมด้านล่างตรงนี้นะคะ ตรงนี้เราจะได้แบบนี้ค่ะ สอดให้ครบทั้ง4เส้นเลยนะคะ ถ้าสอดยากใช้แหนบช่วยดันนะคะ ถ้าเป็นริบบิ้นเนื้ออ่อนก็จะสอดยากนิดนึงนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะได้ลักษณะนี้ค่ะ เราจะสอดทั้ง4เส้นเลยนะคะ แบบนี้ พอเราได้แบบนี้นะคะ เราก็จะมาทำกลีบด้านในกันเลยนะคะ ตรงนี้สีของริบบิ้นก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะทำเส้นด้านซ้ายมือตรงนี้ค่ะ พับริบบิ้นตรงนี้นะคะ เส้นที่2ลงมาลักษณะนี้ เราจะสอดใต้เส้นที่2ตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆก็ดึงริบบิ้นมาตรงๆเลยนะคะ แบบนี้ พับริบบิ้นลงมาลักษณะนี้ค่ะ แล้วสอดช่องตรงนี้ แบบนี้เลยนะคะ แบบง่ายๆเลยนะคะ ถ้าสอดยากก็ใช้แหนบนะคะ เราก็ใช้แหนบดันนะคะ ปลายริบบิ้นจะโผล่ตรงนี้ เพื่อนๆก็ค่อยๆไล่ดึงค่ะ ดึงลักษณะนี้ค่ะ เส้นที่2นะคะ ตรงนี้ ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ทำเหมือนเส้นแรกเลย พับมาแบบนี้นะคะ สอดใต้เส้นที่3ค่ะ พับเส้นที่3ลงมา สอดตรงนี้นะคะ พับปลายริบบิ้นลงมานะคะ แบบนี้ สอดตรงนี้ ใช้แหนบช่วยดันนะคะ ปลายริบบิ้นก็จะโผล่ด้านล่าง เพื่อนก็ค่อยๆไล่ดึงค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดกลีบกันทีหลังนะคะ เส้นต่อไปเส้นที่3นะคะ พับเส้นที่4ลงมานะคะ สอดตรงนี้ เส้นที่4ค่ะ พับริบบิ้นลงมานะคะ แล้วก็สอด จากนั้นให้เพื่อนๆไล่ดึงกลีบให้เท่ากันนะคะ ค่อยๆไล่ดึงนะคะ อันไหนที่เราดึงแน่นไปเราก็สามารถดันเขาขึ้นมาได้นะคะ พอเราจัดกลีบเท่ากันแล้วนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ แบบนี้ ประมาณนี้ค่ะ เราก็จะมาทำกลีบด้านนอกกันเลยนะคะ กลีบที่2นะคะ ตรงนี้ เราก็จะพับริบบิ้นมาแบบนี้เลยนะคะ ทางขวามือนะคะ ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ พับปลายริบบิ้นลงมานะคะ ลักษณะนี้แล้วก็สอดใต้ ตรงนี้ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ตรงมุมนี้เลย สอดตามแนวริบบิ้นนะคะ ปลายริบบิ้นก็จะโผล่ ด้านล่างตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ ใช้แหนบช่วยดันนะคะ โผล่ด้านล่างตรงนี้ เพื่อนๆก็ค่อยๆไล่ดึงค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ไม่ดึงแน่นนะคะ ไม่ดึงแรงนะคะ เส้นที่2ทำเหมือนเดิม พับริบบิ้นลงมาเหมือนเดิมนะคะ พับมาทางขวามือลักษณะนี้ พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ สอดนะคะ เส้นต่อไปนะคะ แบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็จัดกลีบให้เท่ากันนะคะ ดูกลีบให้เท่าๆกันเลยนะคะ แบบนี้นะคะ พอเราจัดกลีบเท่ากันแล้วเราก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ แบบนี้ แบบสวยๆนะคะ เพื่อนๆที่จะใส่เหรียญทีหลังนะคะ เราก็จะพลิกกลับด้านมานะคะ ให้เพื่อนๆสอดริบบิ้น2เส้นคู่ตรงนี้ค่ะ เราก็จะสอดลักษณะนี้ สอดทั้ง4เส้นเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ เราก็จะได้ลักษณะนี้เลยนะคะ เราจะตัดริบบิ้น2เส้นที่เราตัดเมื่อกี้ออกนะคะ เราจะเหลือริบบิ้นไว้แค่4เส้นนะคะ เพื่อนๆจะเหลือริบบิ้นสีชมพูไว้ก็ได้นะคะ จะไม่ตัดก็ได้นะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็จะเหลือไว้ลักษณะนี้ค่ะ ใส่เหรียญที่หลังเพื่อนๆก็นำเหรียญมาวางนะคะ แบบนี้ ใช้กาวสองหน้าแบบบางติดก็ได้หรือจะไม่ติดก็ได้นะคะ แล้วก็สานลายขัดค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่จะทำไว้ใส่เหรียญทีหลังนะคะ เราจะทำไว้ลักษณะนี้นะคะ ค่อยๆไล่ดึงไล่ดึงให้กระชับค่ะ ดึงให้กระชับแบบนี้ เราจะใช้เทปใสนะคะติดนะคะ กันริบบิ้นเลื่อนหลุดแล้วก็ไม่ให้เหรียญเราหลุดด้วยนะคะ แบบนี้ สำหรับเพื่อนๆที่จะใส่เหรียญทีหลังนะคะ เราจะทำแบบนี้เลย แบบง่ายๆสวยๆนะคะ เพื่อนๆลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ